เมื่อ SHIBA INU นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและเป็นความหวังเล็กๆของคนหรือในประเทศเวเนซุเอลา ซึ่งเป็นประเทศที่ ล้มสลายเพราะสภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง และ SHIBA INU เป็นอีกหนึ่งทางเลือกและตอนนี้ ข่าวข่าวเป็นยังไงบ้าง เราต้องไปติดตามชม ในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon เนื่องจาก SHIBA INU วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตข่าวข่าวเรื่องในเวเนซุเอลาที่ยอมรับ SHIBA INU เพราะว่า ล่มสลายเพราะสภาวะเงินเฟ้อนะครับข้าวของทุกอย่างแพงหมด เลยมีโอกาสนะครับที่จะใช้ความผันผวนของราคาชิบะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการชำระเงิน หรือเป็น ค่านะครับในการเป็นที่ตัวไอตัวแทนของเงินนั่นเอง เพราะเงินนะครับหนึ่งดอลลาร์ ไปใช้จ่ายใน ประเทศของตนนะครับข้าวของกาแฟแพงหมดเลยไม่สามารถซื้อได้แต่ความผันผวนของชิบะความผันผวนของคริปโตเคอเรนซีอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็ได้ ฉะนั้นชิบะในตอนนี้นะครับอันนี้ที่มาจาก CoinGecko นะครับ ต้องแต่ในที่มันเปิดโปรเจกต์มานะครับณตอนนี้ ราคานะครับ Market Cap ที่อัปเดตที่สุดคือ สี่สิบสี่จุดสอง ห้า ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงปัจจุบันมีการเพิ่มขึ้น โอเคนะครับเรามาถึงในเรื่องของเวเนซุเอลา นะครับ รายงานเนี่ยมันมีการตีพิมพ์วันที่สิบหกนะครับ มิถุนายนโดย Shiba Informer นะครับ ใช้ชื่อนี้นะในโซเชียลมีเดียน่าจะใน Twitter นะครับเป็นดอลลาร์ดอลลาร์ sign Shiba Informer นะครับเขาก็ได้อธิบายนะครับว่า ชิบะเนี่ยเป็นอีกตัวเลือก หนึ่งนะครับในการป้องกันสภาวะเงินเฟ้อเพราะเวเนซุเอลาเนี่ยล่มสลายตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับด้วยสภาวะเงินเฟ้อทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่กลับมาได้แต่ชิบะเป็นอีกความหวังหนึ่งของคนในชุมชนในประเทศของเวเนซุเอลานะครับฉะนั้นในข้อความล่าสุดนะครับของอ่าชิบะ นะครับในเวเนซุเอลาเนี่ยก็พูดผ่าน น่าจะพูดผ่านอ่า Twitter นะครับของชิบะ ชิบะนั่นนะครับ ชิบะ Informer นะครับ ตรงนี้ เขาก็ได้พูดว่าเจ้าของธุรกิจที่เริ่มต้นนะครับ ด้วยสิ่งนี้ก็เป็นเจ้าของ ชิบะด้วยนะครับ ดังนั้นเขาจึงติดต่อชุมชนชิบะในเวเนซุเอลาเพื่อจะ หาวิธีว่าจะใช้ในการชำระเงินยังไงนะครับ มันเกิดขึ้นเพราะว่าชิบะมันเริ่มมีชื่อเสียง และพอมันเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ย คนต่างๆนะครับ ก็ เห็นละว่าไอ้สินทรัพย์เนี่ยมันมีความผันผวนสูง มันมันสามารถสู้ต่อสภาวะเงินเฟ้อได้นะครับ เขาจึง ให้ชิบะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนของเขานะครับ ฉะนั้นเจ้าของธุรกิจก็ได้ติดพยายามที่จะติดต่อชุมชนนะครับ เพื่อจะทำให้ ชุมชนต่างๆเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่จะผลักดันให้บริษัท นะครับ หรือบริษัทที่ดูแลนะครับโปรเจกต์ของชิบะเนี่ยเข้าไปนะครับในการ พัฒนาระบบการชำระเงินนั่นเองนะครับ แล้วในในงานเขากล่าวต่อไปว่า จนถึงตอนนี้ในขณะที่บทความนี้ถูกเผยแพร่นะครับ มีอย่างน้อยสิบห้าแห่งยอมรับชิบะแล้ว นะครับยอมรับอย่างเป็นทางการในบรรดาร้านค้าเหล่านั้นนะครับมีทั้งร้านขายอาหารจานด่วนนะพวกฟาสต์ฟู้ดสุราอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้สำนักงานบริการและอื่นๆนะครับสิบห้าแห่งนะครับฉะนั้น เดี๋ยว เราจะไล่กันตามไทม์ไลน์ด้วยนะครับว่า ต้อง ต่อไอ เวเนซุเอลาเนี่ยเรียกร้องชิบะยังไงนะครับเราก็ไล่ตามไทม์ไลน์ว่าตอนนี้มีกี่แห่งแล้วอริจันโดนะครับยาเนสจากชริพานฟู้ดทรัคนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจรายแรกนะครับที่สนับสนุน SHIBA INU และจะเป็นตัวกระจาย information ด้วยและกระจายเทคโนโลยีไปทั่วเวเนซุเอลานะครับโดยจะเริ่มจากร้านค้าก่อน เขาก็ได้บอกผ่านชิบะ Informer ว่าเราไม่กลัวสิ่งใหม่เรากลัวสิ่งที่ไม่แน่นอน และสิ่งชีวิตที่ท้าทายของคุณทุกวันคุณก้าวไปข้างหน้าหรือรอ ทางชีวิต เพื่อตัดสินใจดังนั้นเราจึงเลือกที่จะสนับสนุนนะครับชิบะและระบบนิเวศของมันเรามองว่าเป็นโครงการชุมชนที่เพื่อแสดงว่าชุมชนเนี่ย นะครับ ชุมชนเนี่ยจะสามารถได้รับความช่วยเหลือจากโครงการเหล่านี้ เมื่อวันที่สี่มิถุนายนเราได้ทำธุรกรรมครั้งแรกในหลายๆรายการที่เราหวังว่า จะมีในประเทศของเรา ฉะนั้นการขายนี้เป็นการขายที่ง่ายแต่เรายังตื่นเต้นมากที่ได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่เราได้ทำเป็นครั้งแรกและเรามั่นใจที่จะเป็นก้าวที่ดีมันไม่ใช่แค่การขายสำหรับเรา เป็นวิธีแสดงให้เห็นว่าเรามีบางอย่าง รอเราอยู่บนดวงจันทร์นั่นเอง ชิบะอินุตอนนี้นะครับ ถ้าพูดถึงนะครับ เป็นความหวังรุ่นใหม่ เป็นความหวังที่ส่อประกายนะครับ ให้กับชุมชนเวเนซุเอลาหรือประเทศเวเนซุเอลา นั้น ธุรกิจต่างๆนะครับ เราก็เคยได้ยินเรื่องของบิตคอยน์และทองคำนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งที่จะเป็นตัวต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้อ แต่ชิบะอินุมันมีความน่าสนใจคือเหรียญมันถูกอยู่นะครับ และความถูกของมันเนี่ย มันก็จะสามารถช่วยท่านนะ ในการต่อสู้กับสภาวะเงินเฟ้อและใช้ง่ายด้วยนะครับ ใช้ง่าย ฉะนั้น ทาง ชิบะอินฟอร์เมอร์เขาก็ได้ออกมาประกาศนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ ฉะนั้น เราก็ไล่ไปตามไทม์ไลน์แล้วกันนะครับ ว่าตั้งแต่วันที่เท่าไหร่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาชายโตชิคุสมะนะครับ ผู้นำนามแฝงนะครับ ที่อยู่ในโครงการของชิบะอินุได้ทวีตว่า ชิบะอินุนะครับ ในเวเนซุเอลาเนี่ย ก็ พยายามที่จะโฮ โฮชิบะอินุไว้นะครับ และพยายามที่จะให้ธุรกิจเนี่ย ขับเคลื่อนไปด้วยชิบะอินุนั่นเอง วันที่ สิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกสี่ นะครับ แหล่งข่าวเดียวกันประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน มีโครงสร้างนะครับ มีโครงสร้างชิบะโซน พิเศษในเวเนซุเอลาเพื่อจะ ให้ผู้ค้าเนี่ยยอมรับชิบะอินุมากขึ้นนะครับ ก็คือว่าเริ่มมีการใช้อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เมื่อ เดือนตุลานี้เองนะครับ และเขาได้บอกว่าเรากำลังสร้างชิบะในเวเนซุเอลานะครับ เราจะไม่ยอม บอกตำแหน่งที่แน่นอน แต่เราจะพูดในสิ่งที่เป็นทางการนะครับ พ่อค้าจำนวนมากที่รับชิบะการดูแลอย่างมีคุณภาพ ผู้คนที่น่าทึ่งและสถานประกอบการก็ตั้งอยู่นะครับ ตามที่ผู้ ก่อตั้งชิบะได้ประกาศเอาไว้นะครับ ก็ยังไม่ได้บอกอย่างเป็นทางการ เพราะว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของกฎหมายครับตรงนี้ ฉะนั้นอันนี้เกิดในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ครับ และมีวันไหนอีกนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ เขาก็บอกว่ามีประมาณมากกว่า สิบ ธุรกิจยอมรับชิบะอินุแล้วนะครับ โดยที่ตั้งอยู่ โบลิวานะครับ เพราะว่าในช่วง เดือนก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีการอัปเดตนะ ในเดือนตุลายังไม่มีการอัปเดตว่าที่ไหนควรจะเริ่มก่อนนะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นนะครับว่าตอนนี้ ก็มี ร้านค้ามากกว่า สิบ แห่งนะครับ ที่ยอมรับชิบะอินุนั่นเอง โดยเขาตั้งนะครับเป็นชื่อว่าชิบะฟู้ดพังนะครับตรงนี้ แล้วก็วันที่ สิบ ธันวาคมนะครับ ผลปรากฏว่ามีคน เข้ามาร่วมจอยนะครับ ในการชำระเงิน ด้วยชิบะอินุเพิ่มถึง ร้อย แห่งด้วยกันนะครับ ก็ในเวเนซุเอลาเลยนะครับ แล้วก็ ที่ตั้งแห่งที่สองก็อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดนะครับชื่อโฮเทล ลา เอสตาคอยนะครับทูคาคัส ถ้าสะกดผิดขอประทานอภัยนะครับอยู่ในพื้นที่ของโมโรโมโรคอยนะครับ ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ ผมได้ทำการอัปเดตนะครับเพียงเท่านี้ โอเคละนะครับในเวเนซุเอลาตอนนี้โดยทั่วไปนะครับมีร้านค้ากว่าร้อยแห่งแล้วที่ยอมรับ SHIBA INU และเชื่อว่าอีกหน่อยมันจะโตขึ้นโตขึ้นนะครับแล้วก็โตขึ้นอีก และ SHIBA INU จะเป็นความหวังอีกเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับในปี สองห้าหกสี่ และ สองห้าหกห้า ที่จะเป็นตัวเลือกในการป้องกันสภาวะเงินเฟ้อนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับเราก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม และก็ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับทักเข้ามาที่เพจนะครับเรามีกลุ่ม SHIBA INU ด้วยนะครับก็ลองทักเข้ามาละกันเดี๋ยวจะช่วยนะครับเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงมันต้องมีความรู้นะครับลองเข้าไปคุยกับเพื่อนๆดูและผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ